มาประทานโดยชัยลงเก็บบอกมาว่า มารา พระแม่มาตา มาราดีแม่ธรณีมาเปิดเงินเปิดทองและให้รุ่งเรืองดังตะนองประกอบประพรบูชางานแม่พิมพ์บางปูวันนี้ขอพระบารมีบูชาแม่ธรณีขึ้นมาประทานด้วยพร พระแม่ธรณีเจ้าขาเราขอเชิญพระเทวี ได้โปรดเสด็จขึ้นมาประทานพร โปรดสักแส อัญเชิญเชิญเชิญพระแม่ ธรณีราช บูชา พระมารดาสวัสดิ์ เจเจเจธรณีมาตาเจเจเจธรณีมาตาเจเจเจธรณีมาตาเจเจมา ขออัญเชิญพระธรณีมหาราชพิธีบูชาธรณีพระเป็นมาประทานพรบารมีเจมา เจเจมา เจเจมา ธรณีเทวีขออัญเชิญแม่ราณี ให้ทรงสง่าประทานพรนามชัย
ตัสสะโตสีสโตยะถาคงคาโสตังประวัตติ
เจเจเจธรณีมาตาเจเจเจธรณีมาตา พระแม่สวรรค์เจ้าประกาศพิธี ขออัญเชิญแม่ตาราณี พระแม่เทวีเจ้าปีมาศ ลงส่งและแม่ธรณีบีบมวยผมหน้าบัดนี้เจ้าค่ะ แม่จะบีบน้ำมวยผมล้างอัปมงคลหน้าบัดนี้
สังฆาตังโลกังกวิทู ตันติพุติงนะโมพุทธายะ พระแม่ธรณีเจ้าขา อยู่แล้วหรือยังเจ้าขา อยู่แล้วเจ้าค่ะสังฆาตังโลกังกวิทูโอมอัคคีคงคาวายโยอาโปธรณี ขอพระแม่ธรณี ได้เปิดสถานบ้านเลขที่